อื้อฮือ
เออเอ้ย
เอ้า
เอ้ย
เอ้า
ก็ขอกราบสวัสดีคนที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ มันอยู่ในการ JakeINBlack นะครับมันอยู่กับมันในเกม Human Fall Flat นะครับ
ตามนั้นครับ
<laughs> เรียกถูกก็ขอถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เมื่อกี้ผมก็มาเล่นกับเพื่อนผมที่มีชื่อว่ายูนะครับผมผม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
<laughs> โอเค ที่ผมมาเล่นเกมนี้แบบ อยากแบบอยากผจญภัยนะครับ แบบ ยังไงหาเกมหาเกมแบบที่ไม่น่าเล่นนะครับถึงจะเก่าก็เถอะแต่ก็ยังน่าเล่นอยู่ ใช่ไหมยู
เออใช่ พอดีเราเล่นเกมผีมาเยอะเกินไปแล้วเราต้องหาพลังงานหัวร้อนมาเพิ่มหน่อย
เออ เออ เกมเกมยิงปืนก็แบบ
ตามนั้น
มันก็มันก็ได้นะแต่แบบมึงก็เล่นไม่ได้อีกอะเออ ใช่เออตามนั้นเลยเฮียอ่ะ
ตามนั้น ไม่ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เว้ยกูยิงไม่โดน
เออโอเคไอ้เฮียมึงขาวล้วนเลยนี่หว่าไอ้สัตว์โอเค อือลุก
มีขาวล้วนน้อง
เออ
เออมันจะเปลี่ยน skin เลยอะ
ไอ้เฮียเล่นยังไงวะเนี่ยอันนี้คืออะไรวะ ไอ้เพื่อน
อะไรเนอะ
อืม
ทุบกุญแจเปล่าเพื่อน
กุญแจแล้ววะ
ทุบดี
เออใช่เออเอ้ยใช่วะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เปิดได้ไงอะ
เปิดไงวะเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วเอ้ยเปิดได้เลยไหม
อันนี้ไงดึงออกมาแล้วกูดึงออกมาแล้วกูดึงออกมาแล้ว
เอ้ยมึงช่วยกูหน่อยดิเฮียมึงช่วยกูหน่อยดิ โอเค
เออโอเคโอเค
เอ้ยกูเอาหินไปด้วยไอ้เหี้ยเผื่อต้องเจอ
อือ
ไอ้ที่มันต้องทุบ
กูอยากได้แบบชุดอุลตร้าแมนมากเลยอะ
โอเค <laughs> มึงจะมาแปลงร่างแถวนี้เหรอวะไอ้เหี้ย
มีไหมเออเหี้ยกูอยากเป็นดีเครส
ดีเครดว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงอย่าแย่งกูดิ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไปเลยเหี้ยไปเลยเหี้ย
ไอ้ยู ไอ้เหี้ยมันหนักไอ้สัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยมันตัก
มันคือทางเข้าไอ้เหี้ยไปเลย
เอามึงจี้ดิเอามึงนึงมึงนึงเอาไปจี้กันดิ
อือ
เหมือนมันต้องเอาไปจี้ทางนู้นน่ะมึงเห็นไหมมึงเอาไปจี้ดิ
อือ
เผื่อมันจะได้
มึงขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย มึงดูกูก่อนไอ้สัสขึ้นไม่ได้
เอาเอากูช่วยกูช่วยกูช่วยเอาไปดึงดันดัน มึงมึงเดิน
เออดัน
กูจุก
มึงเดิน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 ไปเดิน
โอเคปล่อยปล่อยปล่อยโอเค
ไป เออเหี้ย
โอ้ยเหี้ยตวงเลยสัตว์ ได้ไหมได้ไหม
ผลักนิดนึงนิดนึงกูผลักนิดนึง
เหี้ยปรับองศาว่ะไอ้เหี้ย โอโอเค
เออปรับองศาก่อน
โอเค
เออไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ตีกูเหี้ยมันดึก ตาเดินไม่เหมือนคนเมาเลยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นโอ้ยโยโย่
เออกูเปิดประตูไอ้เหี้ยกูเปิดประตูต้อนรับเลยเชิญ
โอ้ยโอ้ยโยเหี้ยอืมโอเค
เชิญเลยเพื่อน
โอเคได้ โอ้โห
เฮ้ย
เหี้ยประสาทว่ะ
ไปไม่ไปไหนวะ
ไปครั้งนี้บอกว่ามันมีปุ่มยิงด้วยอ่ะมีที่ปืนยิงด้วยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย save แล้วโอ้
ไปเกม save แล้วว่ะ อ้าวได้เอ้ยโย
ว่าไงเพื่อน
มึงเขาใส่เราต้องช่วยกันช่วยกันแบกนี่ขึ้นไปแล้วว่ะ
เฮ้ยได้เลยเพื่อน
โอ้โหแม่งโคตรหนักเลย
ไอ้เฮ้ย
กูจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
ไปยังไงเนี่ย
ลองดิกูพยายามหาวิธี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูแป๊บนึง
มึงนะ กูขอ
หาวิธีเอากระสุนกระสุนยัดก่อนอ้าว
ทดลองทฤษฎีหน่อย อ๋ออันนี้คือยิงอันนี้คือยิงโอเคมึงนะ
แล้วดึงกลับยังไงอ่ะ
ดึงกลับแป๊บนึงนะกูขอลองหน่อย แป๊บนึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถมันจะหล่นนะเว้ย
แป๊บนึงดิให้กู สาธิตก่อนดิ
นี่เปล่านี่นี่เปล่าเดี๋ยวเปล่านี่เปล่า
เออลองดิเออนั่นน่ะใช่ไหม หมุนเข้าดิ
อึบ
เออ
อึบ อึบอึบ
เดี๋ยวกูถือนี่ให้
อึบ
อ่ะดึงดิ
อึบอึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโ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 ย
โอ้ไอ้ เอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงจะมึงจับไปทั้งคันไม่ได้นะ
เย้ อะไรวะเนี่ยเออ
อุ้ยชิอุ้ย
อึบ บังคับยากจังเลย
ไหนกูขอกูขอลองหน่อยดิ
เย้ถอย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 กูรู้วิธีแล้วกูรู้วิธีแล้วเหี้ย
เอาไอ้เหี้ยมึงจับกูไอ้สัส มึงจับกูไอ้เหี้ยอ่ะอ่ะ
เออ กูรู้วิธีแล้วกูรู้วิธีแล้วดึงดึงลง
อ๋อโอเคหนึ่งสองอ๋อโอเค ก็ค่อยดึงอ่ะ
จับไอ้เหี้ยเอาจับไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่ะกูกูช่วยอ่ะโอ้ยเหี้ยไอ้สัสจับยากจังวะ
เออ คนละทีสองทีเลย
โอเค
ไอ้เหี้ยคนละทีสองทีไอ้เหี้ยคนละทีสองที
อ่ะหนึ่งมึง โอเค
ดึงดึงดึงเออเออเออนั่นแหละ
เอาเอาเอาให้ต่ำเอาให้ต่ำหน่อยเอาให้ต่ำอีกต่ำอีกต่ำอีก
เออเออนั่นแหละตามอีกตามอีกตามอีกเออ
ต่ำ ต่ำอีกมันสูงมันสูงเว้ยโอเคได้ achievement
เออ เอายัดเลยไอ้เหี้ย
นัก นักท่องเที่ยวไอ้เหี้ยอ่ะ ไอ้สัส
นักท่องเที่ยวบ้านไหนทำพังพังปราสาทได้วะ
ไอ้ยูมึงยุก
มึงวางดีๆนะเว้ยอย่าเพิ่งยิงนะเว้ย
ไอ้ยูมึงมึงช่วยกูหน่อยยูช่วยกูหน่อยมันหนักไอ้ยูมันไหลมันไหล
อ๋อไอ้เหี้ย เอาไอ้กูมาแล้วไอ้เหี้ยกูมาแล้ว
เอาเร็วช่วยหน่อย
โอเคโอเค
โอเคมึงช่วยสองมือดิไอ้ยูโอเค
มันมันมันใหญ่ไปไหมวะเพื่อน
เออนี่แหละวันนี้ปากเลย
อย่าเพิ่งยิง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 ปรับปรับปรับมุมก่อนปรับมุมก่อน
หนึ่ง ดูมึงเช็คมึงเช็คมุมดิ แป๊บนึงนะ
เออเช็คดี
อ่ากูกูแป๊บนึงแป๊บนึงกูรู้แล้วทำไงให้มันนิ่งมึงเอาหินที่มากั้นไว้
เออเช็คดี
เออ
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยเราต้องอาจจะดันเข้าไปก็ได้หินอาจจะไม่ถึงก็ได้นะเพื่อน
ไม่ไม่ ไม่ไม่กันไว้ก่อนเผื่อแม่งไหลไอ้เหี้ย เผื่อแม่งไหล
ไอ้เหี้ยไม่เราไม่รู้ไอ้สัตว์เปิดงานเลยเพื่อน
อ่ะ อายุยิงเลย
โอเค
ต้องรอลุ้น
เอา
ยิง
ยิงไม่ออกเพื่อน ออกแล้ว
ออกแล้วยังไง
โดนไหม
อืมสวยงาม อ่ะแล้วไปไงวะออกทางนู้น
สวยงาม
อายุอยากไปแบบเทพว่ะยิงกูไปดิ
เออได้เลยเพื่อนกูกำลังคิดอยู่พอดีเลย
ได้เลย ไอ้เหี้ยความคิดจังไรที่หมายเลย นี่
ไปไปไปดึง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 
ไอ้สัส เชี่ย
ดึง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 
โอเคไป
เออ
กูเอา
ขึ้นไปรอเลยเพื่อน
กูเอาของแถมไปด้วยวันนึง
มึงเอาไปทำเหี้ยอะไรหนัก
เออกูอยาก
ไอ้เจ๊กเอาไปทำไมมันหนัก
เออ นึงกูขอขึ้นก่อน
ไอ้เหี้ยมันดีดตัวมึงไม่ไปหรอกเว้ย
อ่าได้ก็ได้อ่ะ เออ เอาโอ้ยเหี้ยกูขึ้นยังไอ้เหี้ยมันจะไหลวะเนี่ยโอเค
กระโดดขึ้นไปไอ้เหี้ยกระโดดขึ้นไป
ไปไปไปเลยพร้อมแล้ว
อย่าจับไว้นะมึง
พร้อมแล้วยิงเลย
อันนึงวันนึงขอขอหามุมจับก่อนขอหามุมจับก่อน
ได้ได้ได้เอาหนึ่ง
อือ
สอง
ดึงดิขึ้น
ไป
ไอ้ขึ้น
สามยิงเอา
ไม่ขึ้นว่ะ ไอ้เหี้ยยิงไม่ขึ้นว่ะ
เย้เอา
แป๊บนึง เออเกมนี้มันจับยากเลย
ยิงเลยยิงเลย ไปโอ
ไปเลย
้โอ้ โอ้ เหี้ย
แล้วกูไปไงไอ้เหี้ยกูวิ่งไปแล้วกัน
เดี๋ยวกูหาทางหาทาง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูไปด้วย
ฮะมึงจะไปด้วยเหรอ
<chuckles> เดี๋ยวกูไปด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีไป
อ่ากูดูกูดูอ่ะไอ้เหี้ยมันขึ้นไปดิเอ
ไอ้เหี้ยดึงไม่ออกดึงไม่ไปเว้ย
อ ไอ้เหี้ย มึงหมุนดีๆเว้ย เดี๋ยวมึงจะยิงยังไงมึงคนเดียวนะเว้ย
เฮ้ยไม่เราไม่รู้เว้ยเพื่อน
ไอ้สัตว์ไอ้นี่ต้องไอ้นี่จะลองให้ได้อ่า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 
เหี้ย เออไอ้เหี้ยกู เป็นไอ้เหี้ยนักคิดวิเคราะห์
ไอ้เหี้ยนักชีวิตของกู
ดึง ฮึบ ดึงไอ้เหี้ยหินเกะกะว่ะ
ไอ้เหี้ย เออรถไหลไอ้เหี้ย
กูจะไปให้ได้เว้ยไอ้เหี้ย
ไหลไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูจะไปให้ได้เว้ยไอ้สัส ไม่มีสิ่งใดมาหยุดกูได้ไอ้เหี้ย นอกจากวอลเดอมอร์เท่านั้น
ไอ้เหี้ยบนลมอไอ้เหี้ย เบลิเฟอร์อย่างเงี้ยเออ
ที่ไงเออไอ้เหี้ย
พี่เบย์เหี้ย
ไม่มีใครหยุดความห้าวของกูได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วอาจจะต้องเจอกับ
เฮ้ย
อาจารย์อาจารย์นี่ด้วยไอ้เหี้ย
ไปเลยไอ้เหี้ยกู
โอ้ย โอ้ยเหี้ยสวยงามไป
ไปไอ้เหี้ยทำอะไรต่ออะ
ไปไป เอ่อทำไปต่อเหรอ
เอ๊ะ คือไอ้เหี้ยนี่อ๋อ
อ๋อเราต้องขึ้น
ขึ้นนี่ไง
อายุจับเออนั่นแหละ เดี๋ยวกูให้กูขึ้นก่อนกูเกาะก่อนมึงไปไปกูเกาะก่อน
เออโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย
<chuckles>
มึงจับมึงมึงจับให้มันดีๆดิเออนั่นแหละไอ้เหี้ย จับให้สมดุลกันไอ้เหี้ย โอเค
อืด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 
ดีๆ อึ๊บ กูขึ้น
เอา
อึ๊บโอเค
ขึ้น
ฮึบ
ขึ้นไป
เออ
โอเค
แล้วก็ไปเปิดให้อีกที เหี้ย ฮึบ เอาแป๊บนึงกูจับไม้ก่อน
อึบ
ฮึบอ่าเข้ามา เข้ามาเข้ามาโหลดแล้วโหลดแล้ว save แล้ว save แล้วไอ้เหี้ย
แล้ว พี่มาแล้วน้อง อะไรอ่ะ
นี่อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะ
ให้ทำ
อ๋อก็แค่บ้านไม่มีอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจ
มึงพูดว่ามันก็แค่บ้านเหรอวะถ้าไปยังไงอะ
โอ้ยเหี้ยไปไงวะเนี่ยเอานะ
เออ
มึง
ปีนบ้านเหรอ
นั่นดิกูขอลองหน่อยดิ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ
อะไรอ๋อโอเค มันต้องลองเว้ยกูไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยเกมนี้ กูแบบเห็นมันน่าเล่นกูเลยแบบ อยากลองเล่นมั่งไอ้เหี้ยแต่ไม่มีโอกาสเออตอนนี้มีโอกาสได้เล่นแล้วก็ลองเล่นแม่งเลย
ไม่ไม่ไม่
แบบนะกูเล่นก่อน
กูว่ามันต้องขึ้นข้างบนเว้ย
ไอ้ แต่ว่า
ไอ้ที่มันมีสลิง
เอ้ยแต่ถ้าเราอันเนี้ยอะไรวะถ้าเราไต่นั้นไปก็ไม่แน่นะเว้ยกูลองก่อนดิ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่ามันไปถึงฝั่งนู้นเว้ย
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนให้กูได้ลองก่อนใจเย็น
อ่าไปไปไปมึงขึ้นไปก่อนเดี๋ยวกูจะเอารถเข็นไปฝั่งนู้นละ
แป๊บนึงแป๊บนึงให้กูทำก่อน เหี้ยติดเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไงไอ้เหี้ยมึงก็ทำของมึงไปดีเดี๋ยวกูจะทำของกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันต้องไปด้วยกันไอ้เหี้ย
ไปไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ไง
ไม่ไม่กู
นี่ไง มาแล้วเพื่อน
เออไปเลย อย่างนั้นเลยเหรอ
เอออย่างนั้นเลยมาเลยไอ้เหี้ย
เอาเลย
มันไปได้
แต่ข้างบนมีสลิงนะ
เอออ๋อมันเอานี่ไงทางไปคือสลิงทางนู้น ไม่ใช่ทางนั้นไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
อึ๊บ
เฮ้ยจะตกน้ำด้วยตายนะเว้ยเฮีย
ไม่ได้กูขึ้นไม่ได้
อ๋อขึ้นได้ไหมนะมึงอ่ะ
อึ๊บ
อ๋อขึ้นได้ขึ้นได้
เออ
เหี้ยหน้าหลบเลยสัส อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
อึ๊บ
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปรองั้นน่ะ ปึ๊บ
อึ๊บ
อื้อ
ไอ้เหี้ยดึงเมาส์ยังไงวะไอ้สัส
กดค้างไว้กดค้างไว้ อย่าปล่อยนะเว้ยก็ปล่อยมึงล่วงแน่ไอ้เหี้ยเนี่ย
อึ๊บดึดดึด
ฮึบ ฮึบอ้าวเรียบร้อยเหี้ยตาย
อ้าว
โอ้โหสัตว์แม่งไอ้เหี้ยหัวลง เดี๋ยว ไอ้เหี้ยแบะเลยมึงน่ะ
โอ้เออเออเออ
อะไรกูไปรออึ๊บ
อึ๊บ อึ๊บ
กูรอกูรออ่าขึ้นได้ขึ้นได้เยี่ยมเยี่ยมมาก สวยงามขึ้นมา ค่อยๆอย่ารีบ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้า
หันขึ้นหันขึ้นเออโอเคปล่อยปล่อย
ติดไอ้เหี้ยติดไอ้เหี้ยติด
นั่นแหละมันติดไม่เป็นไรอายุกาแขนก่อน
โดนติดไอ้เหี้ย
กางแขนก่อนเดินโดดเออนั่นแหละปล่อยปล่อย
อื้อเฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ย ฮึบ
ปล่อยเอออุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงอย่าเมามึงอย่าเมาอย่าอย่าเซอย่า เอาเอาเอา
ลงก่อน
อึ๊บเบา
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยโดดไม่ติด
เรียบร้อยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันโดดไม่ติดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูไปรอข้างหน้านะเดี๋ยวกูไปทำจุด save ก่อน
ไปเลยไอ้เหี้ยไปไป save เลยไอ้เหี้ยกูจะได้ตายทันทีเฮ้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยตรงนี้ก็ไม่ใช่นั่นเล่นนะเนี่ย
เหี้ยพื้นที่เบี่ยงเมาส์ไม่มีเว้ย
โอ้ยโยอ่ะมึงตายเลย อาจจะมันอาจจะ warp มึงมานี่ก็ได้ถ้าที่กูพอรู้นะ
อือ
ตัวลงมาเลย
พื้นที่เบี่ยงเมาส์กูไม่มีโว้ย
เอ้ยไม่ต้องตาฆ่าตัวตายเลยไอ้เหี้ย มันจะ warp มานี่เลยเว้ยถ้ามึงฆ่าตัวตายตอนเนี้ยเดี๋ยวเข้า
ฮึบ
อืมสวยมาก
เอื้อ
สวยมากแล้วมาเกิดตรงไหนวะ เอ
เฮ้ย
อมาโอเคตรงนี้แล้วมึงอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
พื้นที่กูเหวี่ยงเมาส์กูไม่มีเหี้ยกูเหวี่ยงลำบากชิบหายเลยสัส
ซื้อโต๊ะไอ้เหี้ยโต๊ะโต๊ะคอมซะมึงอะเอาแบบร้อยยี่สิบเมตรไปเลยเหี้ยจะได้แบบเหลือๆเหี้ย
พื้นที่บ้านกูแคบเว้ยขอโทษที
เฮ้ยมึงได้ยินกูพูดเมื่อกี้ไหมร้อยยี่สิบเมตรแต่ไอ้เหี้ย
จะบ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
บอกกูบอกเลย
ต่ำชิบหาย
กูบอกเลยไอ้เหี้ยแบบ ต้องแบบต้องต้องแบบต้องใช้กี่คนถึงถึงจะใช้หมดไอ้เหี้ยโต๊ะขนาดนั้นน่ะ ไอ้โย
มึงไม่ใช่มึงไม่เชื่อกูจริงดิพ่อ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มานี่มาไอ้สัตว์เก็บไปกูเข็นเองมาไอ้เหี้ย
อ่ะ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 กูกูรอ
มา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  มานี่มามานี่มามานี่มา
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันมีสองทางวะ
เดี๋ยวเข้าได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โห แป๊บนึงนะมันโดนล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ กูไม่รู้ว่าเกมนี้มันเป็นยังไงเว้ยอ่ะไต
ฮึบ
หันขึ้น
เดี๋ยวกัน
หันขึ้น ไป
ฮึบ
โอเคดึงขึ้นหันขึ้นเอ้ยอ่ะกูไปก่อน
อือ
เอ
เออ้
ยไอ้เหี้ยตกตก อึ๊บโอเค อ่ะไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลย
เอ๊ ไปสาวเลย อึ๊บ
อึ๊บเออ
มึงจับกูด้วยมึงจับกูทำไม
ไม่จับไอ้เหี้ยเอาไปก่อน
เออ
ไปไปไป
ไอ้เหี้ย
ไปไป
ขึ้นดิเว้ย
ไป ไป
อย่าดึงกูอย่าดึงกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่าดึงกูเดี๋ยวกูร่วงไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ฮึบ
ไอ้เหี้ยมันก็กลับตัวพอดี โอเคกูกำลังไป
ไอ้สัส
เออไอ้กู
อ๋อกูรู้แล้วไอ้เหี้ยนั่นคืออะไรเว้ย
อะไร
มึงไปเข็นมันมาดิ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวกู กูเข้าใจนะเว้ยไม่ใช่ไม่ต้องจับตรงต้องจับตรงหลังเว้ย
เออ เออดันดันดันโอ้
มึงติดไอ้เหี้ยมันติดล้อมึงไอ้เหี้ยมันติดแขนมึง
ย ติด
<chuckles> มึงคุมข้างหน้าดิ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง
มึงคุมบังเหียนให้กูที
เออกูมึงสิ ไอสัตว์เอาไป เออไอ้เหี้ยติดเหี้ยเนี่ยมันติดไอ้โยมช่วยกูดันไป โอเค
กูเข็นอยู่เว้ยกูดันอยู่เว้ย
โอเคอ่านี่อ่ะกูจะหันละอายุปล่อยปล่อยปล่อยโอเค
ดึงไอ้เหี้ยดึงดึงมา
ดึงดึงดึงไปไป มึงจับสองมือมึงมึงจับข้างเดียวไอ้เหี้ยมันก็ไม่ไป
มันไปได้เว้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่มันเซ
แค่เรา
มันเซ โอ้ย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 
เราต้องพยายามเว้ย
โอ้ยเอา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 แล้วกูต้องหันใช่ไหมเนี่ย
ตก
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยหันไม่หันไม่กันไปได้แล้วไอ้เหี้ยมั้ง
เออ มั้งไม่รู้ อ่ะกูกูขึ้นข้างนี้มา ไอ้สัส
อืบ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันทำไมรักทุเรศชิบหายเลยเว้ยไอ้เหี้ยตานี่
อืบ
เอ้ยเหี้ยหลุดโอ้
อืบ
ไอ้ ไอ้เหี้ยขวางเลย โอ้ย
อืบ
เออ โอ้
อืบ เอ้าไอ้
เหี้ย
ไม่แขนกูหลุดอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาไปไปไป
ไอ้เหี้ยดึงแขนกูเหรอฮัลโหลเอ้า
เอาเรียบร้อยล่วงกูไม่ดึงกูจับตูดมึงเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ดึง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 ขึ้นมาดึงขึ้นมาโอเค
โอ้ ฮึบ อ่ะกูกางแขนรอแล้วไอ้เหี้ยเผื่อไปถึงถึงไหมโอเคถึง ไปเลยต่อเนื่อง
อึบ
อึ๊บอื้อ
อึบอึบอึบ
ไอ้เหี้ยไหวไหม
เออเกือบตกไอ้เหี้ย
นั่งดีๆชูขึ้นแล้วโดดเออ โอเค
ดูด เออ
อ่ะโดด
เออ
เฮ้ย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 
ดูแขนก่อนนี้โดดไปเลย
โอเคโดดไปแล้วโอเคโดดมาเลยเนี่ยชูแขนด้วยเผื่อไม่ถึง
โดดไปเลย
โอเคอันนี้ชูแขนไว้ โดด
โดดไป
โอเค มันไงต่อวะเราต้องเราต้องออกซ้ายโอเคถูกต้อง เอาเกม
เฮ้ย
save แล้ววะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแฉลง
อะไรอะ
เราทำอะไรวะ
กูสัมผัสได้ถึงเหี้ยอะไรบางอย่าง
เอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ กูรู้แล้ว
อ๋ออ๋อโอเค
มึงเกี่ยวไอ้เหี้ยนั่นให้โดนเลยเว้ย
โอ้โหไอ้สัตว์
กูรู้แล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
แป๊บนึงดิกูหันก่อนดิแป๊บนึงแป๊บนึงให้กูหันก่อน ไอ้เหี้ย เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวชิบหายไอ้เหี้ยเอา เอานะ ไปเลยเอ้ยอีกเกี่ยวโดนด้วย แล้วไงต่ออ่ะอ๋อต้องเหวี่ยงใช่ไหม
เปลี่ยนตัวดิ
ได้เลย ดับเบิลยู เอฟ แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น ฮึบเออโอเค แล้วไงต่อวะเนี่ย
เจ๊กเจ๊กแล้วกูไปไงอะทีเนี้ย
<laughs> นั่นนั่นแหละมึงมาไงวะเฮ้ยมึงจับได้ไหม
เหี้ยอะไรแก เฮ้
เออเอ้ย
ย วู้ เอ้า
เอ้ย
เอ้า
เอาอ๋อโอเคประมาณนี้
อะไรเหี้ย
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยแค่ แม่งแบบวางเป็นความมั่นใจไอ้เหี้ยแม่งตกไปพร้อมไอ้นี่เลยไอ้เหี้ย เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปดูแฮมสเตอร์ดิเพื่อน
เอาไอ้สัตว์เอาได้เลยไอ้เหี้ย
มันนึงมันนึงมันนึงกูขอขึ้นหินก่อน
เออเร็วเร็วเร็วกู
เกลือขึ้นแล้ว
แล้วทำไมไม่หมุนนะกูไปถูกทางไหมเนี่ยอ๋อนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยู เดี๋ยวเข้าทำเพื่อทำเพื่อทุกคนไอ้เหี้ย ไปไปแล้วไปเดินเดินไอ้เหี้ย เออ ไอ้เซฟกูฆ่าตัวตายเลย เฮ้ยโยเอาแบบนี้ไหมเอาแบบนี้ไหมอยากลองเล่นพิเรนป่ะจับไอ้เหี้ยนี่ดิ จับดิ
เออนี่แหละไอ้เหี้ยมันต้องใช้แน่เลย
เอาเอาดิเอาดิ เอาดึงกูขึ้นไปดึงกูขึ้นไปดึงกูขึ้นไป
ไอ้เหี้ยมันดึงได้ที่ไหนแล้วปล่อยมา
เวยอ่ะกูฆ่าตัว
ฮึบ
กูฆ่าตัวตายแล้วงั้นน่ะ สู่ความเบื้องวานอันไกลโพ้นเอือ เอือ
มันต้องไป มันต้องทำอะไรสักที่หนึ่งอะเกี่ยวกับตรงเนี้ย
มึงดิขอดูหน่อยดิคืออะไรวะ เฮ้ยมันเข้าได้ไหมมึงต้องลองเฮ้ยเข้าไม่ได้วะ
เช็คหน่อย
เช็คเช็คประตูว่าเข้าได้เปล่า เอ้า
เฮ้ยเอ้า
เอ้า ไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮ้ยมันมีไม้อ่ะ
เฮ้ยไปยืนรอมันนั่นยืนรอมันนั่นเนี่ย
เฮ้ยมันมีไม้อ่ะมันต้องทำเป็นสักอย่าง ไม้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  เฮ้ย
เอือ
ยังไงต่อวะ เอาเอาเอาเหี้ย
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนดิ
คนเมายี่ไหมทานเดินแต่ละคนนี้
เหี้ยขอเดินดูหน่อยดิมีอะไร
ให้ให้เราขึ้นหรือเปล่าวะ
เอิ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยไม้
เฮ้ย เฮ้ย อึบ ได้แล้ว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 
เหี้ยเดินขึ้น
ได้แล้ว ทางล่างเดี๋ยวกูลงให้ เปิดประตูได้ไหมวะ เอามันเปิดได้ต้องเปิดจากข้างในเอ้าไอยู กูเหนื่อยเพื่ออะไรวะเนี่ย
ฮะ
มันเปิดได้เว้ยมึงจับประตูแล้วเปิดได้เลยเว้ย เพื่อเอ้า
อ้าว อ้าว
เหนื่อยฟรีไอสัตว์เหี้ย
<chuckles>
คุย
ไอ้เหี้ยเอาแล้วของชาติ
คุยพลังของชาติยิบหายเลยเอา
<chuckles>
เอ
ทำอะไร
อเอากูตายแอะ
มึงเอาถังไปไหนอะ มึงไปไหนอะ
กูตายแล้วเว้ยอ๋อ มันต้องเอาไม้ไอ้นี่หรือเปล่า เนี่ย
ไม่ไปทำอะไร
เดี๋ยวกูขอลองหน่อยดิกูดูแล้ว เนี่ยไอ้ยูจับหน่อยช่วยหน่อย จับหลังกูจับหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
โอเคปึ๊บ เอา ดึง เออไอ้เหี้ยกูจับผิดโทษที
อืม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยู
แล้วไงต่อ
แล้วก็หันไปทางนู้นน่ะเหมือนต้องเอาไปต่อเหมือนวางกันนะ
ต่อ
เออ
กูว่าต่อไม่ได้ผลหรอก
เหี้ยแล้วกู
ต่อไม่ได้ผลเลย
ไอ้เหี้ยช่วยหน่อยดิโอเคไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ย
กูต่อไม่ได้ผลเลยไอ้เหี้ย กูต่อไม่ได้ผลดูเพื่อน
ว่าไม่น่าได้วะแล้วเอาไงอะ แล้วดูดูก่อนดิ
กูว่า แป๊บนึง มันมีเฮ้ย กูว่านะชั้นบนมันต้องมีพิเศษแน่นอนเดี๋ยวขอดูก่อน
กู กูขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเว้ยแต่ที่กูรู้แน่ๆ
ของมี
มีไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เนี่ย
ไปดูหนึ่ง
เนี่ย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 ไอ้เนี่ยคืออะไรอะ เดี๋ยวลองดิ
ไอ้เจ๊กไอ้เจ๊ก
อะไร
เอาไอ้นั่นไหมกูเอาไอ้นั่นให้กูแฉลงข้างล่างแฉลงข้างล่างอ่ะ
เอา เอาได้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 วันหนึ่งวันหนึ่ง
มา
มึงเจออะไรขึ้นวะ
ส่งมันมาส่งมันมาส่งมันมาไอ้เหี้ยสลิงอยู่ตรงนี้เอาเกี่ยวสลิงไปเว้ย
เอา
กูว่าใช่ไอ้เหี้ย
วันหนึ่งวันหนึ่งกูกำลังเอาเข้าไอ้เหี้ย
กูกำลังจะล่วงยกเข้า
ไอ้สัตว์แป๊บนึง ยาวเว้ยไอ้เหี้ย กูพยายามเอาออกอยู่ เหี้ยเอา
ยึดมาทียึดมาทียึดมาที
นี่กูเอาเรียบร้อย
เฮ้ยเอ้า อะไรกันกูเดี๋ยวขึ้นกูขึ้นไปเหยียบเหยียบ
อ่าอ่าอ่า มันมีอ๋อมันมีมันมีไอ้ที่ไต่นี่หว่า
อืมใจ
ไป
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ไปเลยไปเลย
ดึงขึ้น ไปไปไป
ไปเอา
เฮ้ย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 
ฮึบ
ไอ้เฮียแม่งมาแม่งแม่งมาหัวว่ะไอ้เฮียแม่งไม่แม่งไม่ไม่ขึ้นไปไอ้เฮีย
นักปีนไต่
แป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวขอหาหาวิธีก่อนเดี๋ยวมันไม่ล่วงนะไม่ล่วงนะลูกนะ
กูนี่แหละ ไม่ล่วงไม่ล่วง
อย่าล่วงนะลูกอย่าล่วงนะลูกอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วง
ไอสัตว์กูจับอยู่ เอา
เออเออจับตรงนั้นแหละตรงนั้นน่ะเกี่ยว
มันนึงมันนึงมันนึงใจเย็นดิไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูไป
เกี่ยวให้ได้เกี่ยวให้ได้เกี่ยวให้ได้
เดี๋ยวกูไปเองงั้นน่ะ
เกี่ยวให้ได้ เกี่ยวให้ได้เกี่ยวให้ได้เกี่ยวให้ได้
เอ้ย
เกี่ยวให้ได้
ได้แล้วโอ้ยเชี่ย
เออ โอ้ เกี่ยวดีๆเกี่ยวดีๆ ไปเลยไปเลย
เออ
มึงจะโดนทำไม
เออ
มึงจะโดนทำไมล่ะ
เย้ย
ไอ้เหี้ยจะโดนทำไมล่ะวะ
เย้ยกูขอโทษเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยไหนกูขอลองสไลด์ไปดิเผื่อมันได้ว่ะไอ้เหี้ยนั่นมันไปแล้วอ่ะ อยู่ได้ไหมมึงได้ไหมถ้าไม่ได้บอกกู
ไอ้เหี้ยกูกูดึงไม่ขึ้น กูดึงไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเกี่ยวมันเกี่ยวมันโอน
เฮ้ย ไอ้อยู่กูมาแล้วว่ะ
ฮะ
กูมาแล้วกูไปกูมาถึงนี่แล้วไอ้ โอเคเดี๋ยวกูซ้ำ save point ให้เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าไอ้ที่นี่อย่าถ้ากูไม่มีมันกูไปไม่ได้นี่นิดหน่อย
ฮึบมานี่มานี่มานี่
โอ้ย ไอ้เหี้ย
มานี่อ้าว
อ้าวอะไรเกิดอะไรขึ้น
กูร่วง
อ้าวเรียบร้อยไอ้เหี้ย
กูโดดแรงเกินไปหน่อย
ไอ้เหี้ย เออโอเคตั้งแล้ว
กูกูไม่เข้าใจฟิสิกส์เกมนี้
ไอ้เหี้ยฟิสิกส์ฟิสิกส์เกมนี้แม่งแบบย้วยๆเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันย้วยเกินไปเว้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ เออกูเข้ามาแล้ว
เข้าไปได้เว้ย
กูใช่กูเข้ามาแล้วเว้ยแล้วกูไปทางไหนต่อเนี่ย ทางนะให้กูหาก่อน
มันมันเป็นต้องไปชั้นสองเว้ย
เฮ้ยกูมาผิดทาง แป๊บนะ ไหนคือทางออกวะเนี่ย
กูจะไปทาง epic ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย epic
เดี๋ยวกูจะไปทาง epic ไอ้สัตว์
เออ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 โอเค ไงต่อวะไอสัตว์มึงอย่าก้มดิ เฮ้ยเอาไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ๋อกูดูแล้ว นี่ไง ต้องไต่ขึ้นโอเค
กูจะฝึกไปทาง epic ให้ได้เว้ย เอ้า
ฮึบไอ้เหี้ย ไงบ้างเพื่อนอยู่ดีเปล่า
อยู่ดีอยู่ดี
โอเคอยู่ดีนะ
กูกำลังทำภารกิจอันทรงเกียรติอยู่
ไอ้สัตว์ทรงเกียรติเอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเกือบตกไอ้สัตว์ เหี้ยกูเกือบแล้วยังดีนะตกหน้าต่างกันโอเคเฮ้ยตกเรียบร้อย
เรียบร้อยเอาใหม่เลย
เรียบร้อยเอาใหม่ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ไม่ยากอันนี้อันนี้ไม่ยาก แต่ต้องแบบดูดีๆ เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ทำไมเวลามันเดินมันเหมือนคนแบบโยกไปโยกมาตลอดเลยวะแม่งเมาแม่งเหมือนคนเมาอ่ะเหี้ยเหี้ยเหี้ยจะตกไอ้สัส ฮึบ ฮึบโอเค ไงต่อวะกูต้องไงต่อวะเนี่ยกูต้องเข้าอ่ะอ๋อนี่ไงจริงด้วยเหี้ยเข้ามาแล้ว ไงต่อครับเราต้องไปทางไหน ซ้ายหรือขวา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหมาเหรอวะ
อย่า
อ้าวเรียบร้อยเหมือนเดิม ไอโยกูกำลังเข้านะใจเย็น
อย่าตายนะเพื่อน
ไม่ตายกูเขากูความหวังของมึงอยู่ตอนเนี้ย
ตายเดี๋ยวมึงอยู่ตรงมึงมาอยู่ตรงนี้เลยเว้ยเหี้ย
เออ
อยู่ที่เดียวกับจุดเดียวกับกูเลยเว้ยตอนเนี้ย
ไอโยเข้ามาได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวกูต้องไปกูต้องไปก่อน
จริงเออ
เดี๋ยวตัวฆ่าตัวตายเว้ย ไป เคโย save อีกแล้วอ้าวมึงก็มาได้นี่หวะ <laughs> เหี้ย